สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ ขอนำทุกท่านนะครับมาสู่ช่องของพระเหรียญสายภูพานนะครับ ช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับ อ่ะวันนี้ก็เรายังมาอยู่ที่กระแสของพยัคฆ์แสนล้านนะครับ ตอนนี้ ราคาก็ หลายๆคนชอบทักมาเนาะราคาเป็นไงบ้างพยัคฆ์แสนล้านช่วงนี้ก็ยังนิ่งๆนะครับ นิ่งๆขยับขึ้นมานิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ราคาเริ่มขยับขึ้นมา แต่ก็ไม่ถึงกับมากนะครับ ขยับขึ้นมาอีกนิดเดียวนะครับ แล้วก็พอเนื้อหลักๆก็เริ่มเริ่มราคาก็เริ่มโดดแล้วนะครับ เนื้อหลักๆเนื้อหลักๆคือเนื้ออะไรนะครับ เนื้อหลักๆก็คือพวกรายการอยู่ต้นๆนะครับ แล้วก็สร้างน้อยในในหนึ่งลังนะครับ ก็ราคาก็เริ่มที่ถือว่ากระโดดขึ้นมานะครับ อ่าแต่ว่าอีกไม่นานนะก็คงทยอยราคาก็จะปรับขึ้นเรื่อยๆแน่นอน เพราะว่าโดยเฉพาะแบบลุ้นเนื้อนะครับนี่ครับ ลุ้นเนื้อนะครับ ท่านใดสนใจก็ยังราคาเดิมนะครับ <laughs> ราคาเดิมๆนะครับ พร้อมแบ่งปันนะครับพี่ๆนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับสำหรับแบบลุ้นเนื้อเผื่อใครจะไปลุ้นเนื้อนะครับลุ้นเนื้อนะครับ นี่แบบซีลไว้แบบนี้นะครับ ลุ้นเนื้อแบบนี้นะครับ นี่นะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เอาเหรียญที่แกะแล้วนะครับมามาแบ่งปันให้กันชมนะครับ ก็คือเป็นเหรียญที่ถือว่า ชุดพิเศษนิดนึงนะครับ ชุดพิเศษนะครับ วันนี้ที่เอามาแบ่งปันก็คือ เป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินนะครับ เนื้ออัลปาก้าซาตินต่อโค้ดหัวเสือนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นี่เลยนะครับ นี่ก็ ก็มีแบ่งปันออกไปบ้างแล้วนะครับ เหรียญสองเหรียญนะครับที่ได้แบ่งปันออกไปนะครับ วันนี้ก็เอามา แบ่งปันกันชมอีกสักเหรียญนะครับ นี่โอ้โหซูมเข้ามาครับ เป็นแนว คลาสสิกเนาะใครที่ชอบแนวคลาสสิกนะครับ อ่าตอนนี้กล่อง เก๊อะไรต่างๆผมก็เคยทำไปแล้วนะครับ ในเรื่องของเหรียญเก๊เหรียญอะไรนะครับ ก็ทำไปคร่าวๆสักระยะนะครับ ก็ อ่า กล่องเริ่มตั้งแต่กล่องเนาะ ก็ต้องเป็นกล่อง ที่โอเคนิดนึงนะครับ เราก็ต้องเริ่มตั้งแต่กล่องเลยนะครับ นะ แล้วก็พอกล่องเสร็จเราก็มาดูที่เหรียญนะครับ ก็ เนื้อนี้จะน้ำหนักค่อนข้าง ถ้าเราจับดูนะครับน้ำหนักจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับจะหนักขึ้นนิดนึงนะครับ หนักกว่าเนื้อธรรมดาทั่วไปนะครับเท่าที่ผมจับดูนะเทียบดูนะครับเนื้ออัลปาก้าซาติน นะครับต่อโค้ดหัวเสือพิเศษนะครับ นี่เลยนะครับใครที่ชอบแนวคลาสสิกนะครับ ท่านดูนะครับท่านดูนะ นี่เลยเริ่มแต่หูเหรียญนะครับ นี่นะครับจมูกก็ ไม่โดนนะครับตัวนี้ ครับอาจจะโดนแสงไฟบ้างนะครับนี่ครับ ใครที่ชอบแนว
เสือ
คลาสสิกนะครับพวกซาตินเนื้อซาตินทุกวันนี้ก็มาแรงนะเนื้อซาตินก็ทุกๆเกจิหลายๆเกจิหลายๆหลวงพ่อเลยนะครับ ที่ถือว่า นี่ครับ ดูความสวยนะครับความคม นะครับดูด้านหลังนะครับนี่ครับจะต่อโค้ด หัวเสือนะครับจะต่อโค้ดหัวเสือ แล้วต่อคำว่าพิเศษด้วยนี่นะครับ ต่อโค้ดหัวเสือแล้วก็มีต่อคำว่าพิเศษด้วย นะครับ ดูพื้นเหรียญนะครับ ดูลักษณะพื้นเหรียญ ด้านข้างจะมีขอบนะครับถ้าเราสังเกตเนาะ จะมีขอบนิดนึงนะครับ การต่อโค้ดหัวเสือดู โอ้โหดูขอบเหรียญครับ เหรียญรุ่นใหม่ทุกวันนี้ก็ เช็ค เช็คขอบเช็คอันนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าทุกวันนี้จะมี number อยู่แล้วเนาะทุกวันนี้นะครับ นี่นะครับขอบเหรียญหนานะครับเหรียญค่อนข้างหนาแล้วก็หนักพอสมควรนะ เท่าที่ผมจับดูนะครับ เนื้อนี้จะจะไม่เหมือนเพื่อนนะครับหมายเลข number จะจะตอกอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ หมายเลข number จะตอกอยู่ตรงนี้ส่วนเนื้ออื่นจะจะตอกไอขอบเหรียญนะครับตอกอยู่ตรงที่ขอบเหรียญนะ ถ้าเนื้ออื่นแต่ว่าเนื้อนี้จะ นี่นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับอัลปาก้าซาติน นะครับดู ดูเส้นดูพื้นเหรียญนะครับ ตอนนี้มีเก๊นะแต่ส่วนมากจะเป็นเก๊พวกเนื้อเงินนะครับที่เป็นหลักนะครับ มันเก๊มาตั้งแต่ช่วงไอ้ชุดนำเลิกออกมานะครับชุดนำเลิกที่ออกมาก่อนนะครับที่มีเนื้ออัลปาก้าต่างๆนะครับ ชุดนำเลิกออกมานะครับก็ส่วนมากจะเก๊เป็นเป็นยุคตัวนู้นก่อนนะครับทัวนี้พวกเนื้อ ล่างๆพวกเนื้อไอ้ที่ชุดชุดออกมาใหม่ชุดรุ่นเนื้ออะไรทั่วไปจะยัง ยังไม่ค่อยมีส่วนมากก็จะมีก็ไปทำ ไปทำเอานะครับที่ตอนนี้ที่ไปเห็นก็คือ เอ่อเอาเนื้อทองทิพย์ไปลงยาเองนะครับไปลงยาเพิ่มสีเอง ก็มีนะครับนี่คือ เอามาฝากนะครับสำหรับเนื้อ อัลปาก้าซาตินนะครับสำหรับใครที่ชอบแนวคลาสสิกก็แบ่งปันนะครับเนื้อนี้ก็แบ่งปันนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับพร้อมแบ่งปันนะสำหรับ พยัคฆ์แสนล้านนะครับพยัคฆ์แสนล้านของ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโมวัดห้วยด้วนฐานทหารนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดการสร้างกันสักเล็กน้อยนะครับ รายละเอียดการสร้างกันเล็กน้อยนะครับนี่ครับ เนื้ออัลปาก้าซาตินโค้ดหัวเสือรายการที่สิบเก้านะครับ จำนวนการสร้าง หนึ่งหมื่น เหรียญบางคนว่า หนึ่งหมื่น เหรียญเยอะมาก ผมเคยพูดประเด็นนี้ไปแล้วเรื่องคำว่าเยอะมากนะครับ แต่เนื้ออื่นท่านดูครับ หกหมื่น นะครับเนื้ออื่นรายการอื่นๆนะ เริ่มแต่เนื้อเงินเนื้อเงินนี่จะเหลือน้อยใน หกพันห้าร้อย เนื้อเงินลงยาเสือนี่ก็ หกพันห้าร้อย นอกนั้นก็ หนึ่งหมื่นสามพัน หนึ่งหมื่นสามพัน หนึ่งหมื่นเก้าพัน มาเลย นะครับน่าจะเป็น นวะนวะที่ว่าสร้างเนี่ยน้อยก็ หนึ่งหมื่นสามพัน แต่ว่าอัลปาก้าซาตินนี่แค่ หนึ่งหมื่น แสดงว่าก็เป็นรองแค่เนื้อเงินนะครับจำนวนการสร้างที่สร้างน้อยนะ อ่ะจำนวนการสร้างที่สร้างน้อยแสดงว่าตัวนี้ก็ เพราะว่าเนื้อเงินนี้จะเป็น หกพันห้าร้อย ถ้า หกพันห้าร้อย บวกกับ หกพันห้าร้อย ก็เป็น หนึ่งหมื่นสามพัน แล้วถ้ารวมกันระหว่าง เนื้อเงินลายธงชาติกับลายเสือใช่ไหมครับ แต่ อัลปาก้าซาตินที่เชนี่ก็ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับหายากพอสมควรแต่ว่าราคาก็ไม่ถึงกับแพงเท่ากับเนื้อเงินหรอกครับก็พัน นะครับหลักพันนะครับอยู่ในหลักพัน ต้นๆนะครับถึง สองพัน นะครับก็ขึ้นอยู่กับเลขผมบอกแล้วถ้าใครมีเลขที่สวยนี่โอ้โหนะครับราคาก็จะสูงขึ้นอีกนิดนึงนะครับดังนั้นใครเก็บรายการไหนก็บางทีเราก็ไม่ได้สนใจเนื้ออะไรก็มีนะครับ <laughs> ก็มีสายเก็บสายอะไรก็พิธีเดียวกันนะครับท่านก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับพระก็อยู่ในพิธีเดียวกัน นะครับถ้าสายเก็บนะนานไปก็จะมีราคาอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นเจริญพรบน เจริญพรล่างตอนนี้โอ้โหนะครับราคานี้กระโดดขึ้นมานะครับโดยเฉพาะเจริญพรบนนี้แตะไม่ได้เลยนะครับลูกค้านี่สั่งมา <laughs> สั่งผมมีเจริญพรบนไหมมีเจริญพรบนไหม หมดเลยผมไม่กล้าเอามาเลยนะครับราคามันสูงครับพี่ๆนะครับนี่แหละครับตอนที่ราคายังน่าเก็บตอนนี้โดยเฉพาะพยัคฆ์แสนล้านเนี่ย อันนี้ยังเก็บเอาไปลุ้นหลักร้อยนี่นะครับยังหลักร้อยก็เก็บได้ก็ต้องรีบเก็บนะครับช่วงราคาตัวนี้แต่ว่าก็เข้าใจเนาะช่วงนี้เศรษฐกิจของเรานะครับเศรษฐกิจของอ่าประเทศเราก็ยังไม่ไม่ยังไม่ฟื้นตัวมากนะครับเราก็เช่าตามกำลังศรัทธานะครับอย่าอย่าให้เดือดร้อน <laughs> อย่าให้เดือดร้อนนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับสร้างแค่ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ ถ้าเอาเนื้อเงินสอง สอง สองลายนี้มาบวกกันก็ หมื่นสามพัน นะครับนะเพราะเรื่องเงินมันมีลายธงชาติกับลายเสือนะครับก็ถือว่าสร้างน้อยเลยถ้าเทียบกันนะครับเนื้ออื่น หกหมื่น นะครับ มีแต่ หกหมื่น สามหมื่น หมื่นเก้า บ้างนะครับตรงนี้ก็นี่นะครับนี่คือข้อมูลที่เราเอามาพูดคุยกันในวันนี้ในเรื่องของอัลปาก้าซาตินนะครับต่อโค้ดพิเศษ นะ ต่อโค้ดพิเศษหัวเสือนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับพร้อมแบ่งปันนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันในวันนี้นะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปของน้องในวันนี้นะครับใครสนใจเหรียญรุ่นอื่นก็ยังมีนะครับไม่จะเป็นไตรมาสเจริญพรก็ อ่าเจริญพรก็เข้าๆออกๆนะครับหนังสือหนังสือของหลวงพ่อพัฒน์ก็ ก็มีมีเข้ามาบ้างนะครับผมก็จะโพสต์ทั้งใน ไลน์นะครับดังนั้นใครที่ยังไม่แอดไลน์หรือว่าใครที่ยังไม่ถูกใจช่องไว้นะครับหนังสือนะครับ หนังสือรวบรวมวัตถุมงคลนี่นะครับขออนุญาตนะครับหนังสือรวบรวมวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์นะครับก็ นะครับนี่นะครับ นี่นะครับเป็นเป็นรวบรวมฉบับย่อยของที่คุณป๋องนะครับรวบรวมไว้แต่ว่ามันเป็นภาพสีสีทั้งเล่มนะครับก็ อันนี้ก็เอาเข้ามาแต่ว่าก็ยังไม่พอนะครับผมเอาเข้ามาแต่ยังไม่เพียงพอก็ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เนาะนี่นะครับรวบรวมนะครับป๋องสุพรรณนะครับพี่ป๋องรวบรวมไว้เป็นภาพสีทั้งทั้งเล่มเลยนะครับก็สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับถ้าถ้ายังมีในช่วงนั้นนะครับแต่ส่วนมากตอนนี้ก็ยังไม่พอเลยนะครับเอาเข้ามาเท่าไหร่ก็หมดเลยนะครับสำหรับหนังสือก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าอยากเร็วก็พี่ๆต้องกดถูกใจช่องน้องไว้เนาะเวลาหนังสือเข้ามาจะได้จัดให้เลยครับขอบคุณทุกคนมากนะครับวันนี้นะครับสวัสดีครับ